เชิญครับเชิญครับเชิญครับ เดี๋ยวการแสดงจะได้เล่นต่อเชิญครับ
ในส่วนของกองพลทหารราบที่ 9 ค่ะ ได้รับเกียรติจากท่านพันเอกวุฒิชัยนาต่างๆ ที่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็เริ่มต้นกับการแก้ เมียนมาในชุดการแสดงที่ชื่อว่าอัครศาสตร์ศิลปิน ท่านผู้ว่าศักดิ์สมบุญโต ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
กราบเรียนท่าน เพื่อจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษกาญจนบุรี เพื่อในโอกาสนี้กับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดำเนินงานโครงการเขต
จิตรงดงามตระการตา ด้วยเหล่าบรรดา
มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในพิธีส่งมอบรับมอบ ที่ดินราชพัสดุในจังหวัดต่างๆในด้านอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมบริการ ซึ่งมีพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชา
นำเสนอเพื่อให้ ทั้งสองท่านได้ลงนามนะคะ ซึ่งท่านอธิบดีกรมธนารักษ์พื้นที่กาญจนบุรีนายปั้นเปล่งผิวเป็นผู้ลงนามนะคะค่ะ
บ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี เป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจกำหนดพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษระยะที่2ลงวันที่ 24 แปลงหมายเลขทะเบียนที่กจ209 ตำบลบ้านเก่าอำเภอ
นะครับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น กองพลทหารราบ
พิธีส่งมอบและรับมอบพื้นที่ราชพัสดุนะคะได้ปลด โอ้ค่ะ ท่านปั้นเปล่งผิวธนารักษ์พื้นที่กาญจนบุรีค่ะ และอีกสักครู่หนึ่งนะคะท่านทั้ง